สวัสดีครับท่านผู้ชม เขาก็เข้ามาก็จะโดน yeah ใครที่ไม่พลาดบอกว่า oh shit ก็ต้องลองดิ เพราะผมเป็นคนจริง Hey yo what's up hey hey what's up man กรึบเปล่ากรึบเปล่ากรึบกรึบกรึบ เอ้ยสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับเอ้ยเอ้ยวันนี้มาอยู่ในเกม Call of Duty Mobile Let's get it bro ในวันนี้เนี่ยก็มีอ่าปืนใหม่แล้วก็ตัวละครใหม่ you know โอเค มี rapper มาอ่า call rap กับ Call of Duty Mobile อ่า Snoop Dogg Let's get it Snoop Dogg man โอเค ในวันนี้ผมช่อง เดอะ เบสท์ จะมาทำการเปิดให้ทุกคนดูนะครับ ทุกคน ready หรือยังฮะ แต่ผมเนี่ยโคตร ready เลยตอนนี้ โอเค let's go เราไป see กันดีกว่านะครับผม yeah come on bro ปืนในวันนี้เนี่ยก็เป็นปืน RUS เจ็ดสิบเก้า ยู นะครับผมก็เป็นปืนที่มี skin ชื่อว่า Equalizer นะครับออกผมไม่อยากจะออกเสียงให้มันเป็นฝรั่งเกินไปนะครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ <laughs> Oh let's get it bro โอเค skirt skirt yeah yeah อ่ะ Fade it down เป็นแน่ในการเธอไม่อยากจะทำอะไรก็ใจฉันมันก็รักเธออ่ะฉันเป็นคนที่ธรรมดากันไปเลยทำให้เธอต้องจากกันไป และผมเป็นคนที่ดีต่อใจหรือเปล่าอ่อตอนนี้มีใครเชิญมาเนี่ยเดี๋ยวก่อนโอ้โหแรปกำลังมาเลยเอาอีกรอบ yeah สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมอยากจะเปิด Lucky Draw ให้ทุกคนดูและทุกคน see โอเค อาจจะเครดิต ผมไม่อยากจะเครดิต ตอนนี้ผมพูดฝรั่งโคตรจะมั่วเลย yeah มันจะ โอ้โห beat มันสั้นไปอะฮะท่านผู้ชมครับ Skirt skirt โอเค พอละ โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ เดอะ เบส นะครับ ในวันนี้เนี่ย โอ้โห ตื่นตาตื่นใจมากๆนะครับ ผมโคตรตื่นเต้นเลยเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบฟังเพลงแนวแรปและก็ชอบแรปแต่ผมแทบจะไม่ได้แบบว่าแต่งอะไรให้ทุกคนฟังนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยฟังแรปเนี่ยผมจะฟังเป็น old school หรือว่าบางทีก็ฟังเป็น trap ของต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยใครที่ชอบฟังแบบ Post Malone Rich อะไรอย่างเงี้ยโอ้ผมไม่อยากจะพูดนะ แต่ว่าสำหรับผมเนี่ยมองตรงๆนะว่าผมเนี่ยชอบมากๆนะครับสำหรับ Snoop Dogg Smoke Weed Every Day เชดโคตรเท่วันนี้เนี่ยผมก็กระหน่ำ ซี พี มาอีกแล้วนะครับ เป็น สามหมื่นหกพันสามสิบสี่ นะครับผม วันนี้มาดูกันหน่อยดีกว่าว่า มันจะน่าตื่นตาตื่นใจขนาดไหนสำหรับตัว Snoop Dogg นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะลองไปเกลียนคนดูด้วยนะครับผม โอเค โดยท่าทางในอย่างแรกนะครับผมก็เมื่อกี้อย่างที่ผมแรปไปนะมันเป็นการท่าของอ่าฮิปฮอปนะครับเป็นท่าแบบ หลายๆ คนน่าจะเคยเห็นมาแล้วแหละ มันก็จะเป็นท่าประมาณนี้ แต่ผมขอติคอออฟนิดนึงนะครับ ทำไมไม่ใส่เพลงให้มันเป็นฮิปฮอปกว่านี้วะ ทำไมไม่ใส่แบบโอ s คูมาให้มันเหมือน Snoop Dogg อะแต่ทุกคนดูฟังเสียงดิ มันใส่เป็น นี่มันไม่ใช่อ่ะ โอ้โห ฟังต่อไม่ได้ครับมันมันไม่ได้จริงๆฮะโอเค นี่ก็จะเป็นอวตารนะครับหรือรูปภาพของเรานั่นเองนะครับ เป็นของ Snoop dogg เลยนะครับ แล้วก็จะเป็นร่มนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นอ่าเดี๋ยวผมขอสังเกตดูหน่อยนะ อ๋อ จะเป็นโลโก้ของอ่าตัวของพี่ Snoop dogg ของเรานั่นเองนะครับ แล้วก็จะมี calling card นะครับผม ว้าว อย่างแจ่มเลยอะ <laughs> โอ้โห ออกมาในทางแบบ จี ที เอ จัดนะครับผมทุกคนครับ ต่อไปก็จะเป็นรถนะครับผม muscle car นะครับ โอ้โห โคตรแบบโคตรแจ่มเท่จัดนะครับ ถือว่าชอบเลยอะสำหรับผมนะครับ แล้วก็จะมีระเบิดนะครับ grenade อันนี้เป็นลวดลายของ Snoop dogg อีกแล้วนะครับ ก็จะเป็นรูปแบบหมาด็อกไวเลอร์หรือเปล่านะครับ ต่อไปก็จะเป็น Type ยี่สิบห้า นะครับ นี่ฮะอ๋อ มีโลโก้ทุกอย่างนะครับอันนี้ก็จะเป็นจี้เพชรนะครับผมของ Snoop dogg นะครับอ้าวเฮ้ย แล้วต่อไปนะครับผมก็เป็น dot ห้าสิบ จี เอส นะครับ ว้าว Snoop dogg เต็มไปหมดนะครับ <laughs> โอ้โห skin แบบคนดังนี่มันก็ต้องมีโลโก้สักหน่อยนะทุกคนนะ ต่อไปก็เป็นปืนนะครับ RUS เจ็ดสิบเก้า U Equalizer นะครับ อันนี้เป็น skin ที่แบบว่าอืม <laughs> ต้องอธิบายหลายที่จัด ทุกคนดูปากกระบอกปืนนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นไมโครโฟนนะครับผม โอ้โห ไมโครโฟนนะครับ แล้วก็ที่ห้อยอยู่ที่กระดิกกระดิกอยู่น่าจะเป็นจี้นะครับผม หรือว่าเป็นสร้อยห้อยคอนะครับ แล้วก็อืมเดี๋ยวนะ ตรงเสียบเสียบนี้อะไรไม่รู้น่าจะเป็นสายแจ็คลำโพงนะครับ แล้วก็ตรงด้ามจับปืนนะครับ แล้วก็ตัวปืนเนี่ยก็จะมีเหมือนกับว่าเป็นน่าจะเป็นลำโพงนะครับผมทุกคนน่าจะเป็นลำโพงนะ แล้วก็อ่าตัวพานท้ายนะครับ อันนี้น่าจะเป็นลำโพงนะ <laughs> อธิบายหลายส่วนจัดนะครับผม โอเค ถือว่าเท่มากๆนะ ผมชอบจริงๆ แต่ว่าปืน RUS นี่ค่อนข้างที่จะเบาไปนิดหนึ่งในช่วงนี้นะครับ พี่แกน่าจะแบบอารมณ์เสียเหมือนกันโอ้โหทำไมปืนไอถึงเบาขนาดนี้ โอ้ ไอเสียใจ <laughs> ทำไมไม่ออกมาเป็นแม็กเทนโอ้โห นี่ครับ นี่คือเป็นน้ำเสียงของ Snoop dogg นะครับผม <laughs> ไม่น่าจะใช่นะครับ แล้วก็ตัวละครไฮไลท์ของเราพี่แกนะครับผม Snoop dogg Smoke weed every day เปล่าโคตรเหมือนจริงอ่ะ เหมือนจริงมาก โคตรเหมือนเลยโหทุกคน แต่ว่าผมคิดว่าตัวจริงเนี่ยน่าจะมีเรื่องของริ้วรอยอะไรหน่อยนะครับ เพราะว่าก็มีอายุขึ้นแล้วเนาะ แต่ว่าอันนี้ก็จะหน้าเนียนหน่อยนะครับ เอารอไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวพี่แกไม่พอใจนะ เดี๋ยวมาแรปด่า Call of นี่ยุ่งเลยนะ โอเค แต่อันนี้ก็หูสวยครับ ผมจะข้ามแอนิเมชันแล้วผมจะเปิดไปทีละอันให้ทุกคนดูเลยแล้วกันนะครับ ยี่สิบ ซี พี แรกครับ ว้าว ต่อไปก็ ยี่สิบห้า ซี พี ครับ โอ้โอเค เก้าสิบ ซี พี ครับ Oh my gosh ตัวละครออกจะอยู่ที่ตัวละครก็คงไม่ได้ครับ Yeah, I know at that point อ่าตอนนี้อยากจะบอกว่าผมอยาก smoke weed every day, every time, every night, every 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 yeah โอเค ก็เพลงมันมานะ ก็เอาหน่อยนะทุกคน ถ้าใครมาเพิ่มเพื่อนผมตอนนี้วะเนี่ย สามร้อยหกสิบ ซี พี ครับปั๊บ โอ้โห calling card นะครับลวดลายที่แบบเบื้องหลังนี่น่าจะเป็นชายหาดทะเลหรือเปล่านะครับ เจ็ดร้อย ซี พี ปึ้ง โอ้โห โอ้โห น่าจะเป็นรถที่แบบเปิดประทุนอะไรอย่างเงี้ยเป็นรถรุ่นแบบ เก้าสิบ เอ้ยไม่ใช่ เก้าสิบดิรถรถแบบเก่าๆอ่ะรถที่มันแบบคลาสสิกอ่ะกว่านี้อ่ะ Snoop dogg เขาชอบนะครับนี่เป็นไงแฟนคลับตัวจริง หนึ่งพันสองร้อย ครับปั๊บ ทามยี่สิบห้าครับ โอ้ my goodness โอ้เท่ครับผมถือว่าเท่มากครับ หนึ่งพันแปดร้อย ต่อครับ ต่อ ห้าสิบ จี เอส ครับผม ทุกปืนนี้มันจะเป็นลายที่แบบสะสมล้วนๆเลยนะถ้าพลาดตรงนี้ไปผมรับประกันได้เลยว่ามันจะไม่กลับมาอีกแล้วนะครับผมทุกคนเจ็ด สองพันเจ็ดร้อย ครับ มาฮะ โอ้ หวัดดี Thailand um my name is Snoop dogg พอ สามพันแปดร้อย ครับผมเปิดตัวปืน RUS เจ็ดเก้า ยู นะครับ โอ้ โอ้เห็นชัดๆเลยครับผมว่าเป็นวิทยุเลยครับข้างหลัง ไม่ <laughs> รู้ว่าเป็นที่เขาปรับแบบ tuner ของนักร้องอะไรหรือเปล่านะครับแต่ผมมองยังไงก็เป็นวิทยุว่ะ <laughs> โอเคครับผมประมาณนี้ฮะ Lucky Draw เสร็จสมบูรณ์ ซี พี ตอนนี้ก็เหลืออยู่ สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า นะครับทุกคนลองไปหักล้างเมื่อกี้ดูนะครับว่าเหลือเท่าไหร่เนาะก่อนที่จะไปรับชม skin ปืนนะครับผมขอบอกไว้ตรงนี้เลยว่าตอนนี้นะครับมีการแข่งขันกันอยู่นะครับนั่นก็คือ Garena World Spark Your Spirit นะครับทุกคนอย่าลืมเข้าไปดูแล้วก็รับเป็น point รางวัลนะครับเพื่อที่จะไปแลกของรางวัลนะทุกคนตอนนี้ผมก็เอาโน้ตบุ๊กของผมดูอยู่เพื่อที่จะรับของรางวัลนะครับอย่าลืมนะครับผมใครอยากได้ของรางวัลนะทุกคนอย่าพลาดนะครับในณปัจจุบันนี้เลยนะครับผมทุกคนโอเคมาเราไปดู skin ปืนกันหน่อยดีกว่าครับทุกคน อ่าแล้วผม <laughs> ก็มาในด่านใหม่กันเลยดีกว่านะครับเป็นด่านใหม่พอดีเลยก็ลองกับตัวละครใหม่ด้วยนะครับผมโอ้โหมาก็เดี๋ยวตอนนี้ผมปรับกราฟิกเป็นแบบสุดทุกอย่างเลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมขอปรับ เอฟ โอ วี ให้มันสุดหน่อยแล้วกันเพราะว่าสุดแล้วดีกว่าโอเคป่ะเรามาดูเรื่องของตัวปืนกันก่อนดีกว่านะครับผมทุกคนนี่ครับ โหโชจี้เพชรแบบชัดเจนแล้วนี่เป็นมือของ Snoop dogg นะครับทางซ้ายเอ้ยทางแบบก้นปืนเนี่ยจะเป็นรูปของหมาใส่แว่นตานะครับเห็นไหมโคตรเท่เดี๋ยวลองยิงกันหน่อยดีกว่า อ้าวเสียงปืนค่อนข้างแน่นขึ้นนะผมรู้สึกเองหรือเปล่าเสียงปืนแน่นมากอ่ะเป็นลำโพงจริงด้วยเป็นดอกลำโพงนะครับที่เยื้องออกมานะครับป่ะเดี๋ยวเราลองไปดูเอฟเฟกต์การยิงกันหน่อยดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับผมทุกคน let's go let's go let's go let's get it ไปฮะ yo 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 เอ้ย เอ้ย I'm Snoop dogg เอ้ย man เราจะได้ยิงไหมเนี่ยวันเนี้ย ผมขอหาคนก่อนนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเป็นไฟปาร์ตี้ครับโอ้เป็นไฟปาร์ตี้ครับผมทุกคน เอ้ยเอ้ยเอ้ยมาเอ้ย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 โอ้โหมันเป็นไฟปาร์ตี้เว้ยทุกคนเห็นได้ชัดเลยว่าเป็นไฟปาร์ตี้จริงๆอะ เอ้ยมันซอบโอ้ย bot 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 เอามันเดินถอยอย่างเร็วเลยวะ เฮ้ย โอ้โห <laughs> คนเก่งกว่า bot confirm อีกหนึ่งเสียงครับโอ้โหชัดเลยอย่างนี้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหไม่ได้แต่งอะไรเลยนะก็ถือว่าแรงขึ้นนะเฮ้ยเดี๋ยวนะ คนได้ยินปะมันมีเสียงของ Snoop dogg ออกมาด้วยนะครับเดี๋ยวผมขอไปที่เงียบๆก่อนผมต้องไปหายิงที่มันไกลๆอ่ะ อันนี้ไง เออเป็นเสียงของ Snoop dogg จริงๆด้วยครับเป็นเสียงของตัวละครเลยนะ โอ้โห ผมเริ่มมึนแล้วว่าปรับภาพสุดอย่างเงี้ย เดี๋ยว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  เย่ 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 ไหนอีกเออ โอ้โห นี่แล้วผมเอฟเฟกต์ปืนนะแต่ว่าวันนี้ไฮไลท์ของผมคือตัวละครเว้ยเดี๋ยวเราไปดูตัวละครดีกว่าทุกคนปืนก็จะประมาณนี้เลยนะครับ นี่ครับอีกสักรอบหนึ่ง อ่า จับป่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูตัว Snoop dogg ใน บี อาร์ กันหน่อยดีกว่านะครับไปดูกันว่ามันจะเท่ขนาดไหนนะครับผม let's go Hey yo what's up hey
Hey yo, what's up? Hey,
เออ
Hey yo. Hey yo.
โย่ด้วยเหรอวะพี่ตัวโคตรเท่เลยนะ
Hey I'm Snoop dogg baby เอาละครับผมเข้ามาในห้องเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็สุ่มห้องนะ ไม่รู้ว่าจะไปคลิปเกียร์หรืออะไรนะก็วันนี้ไม่อยากจะเกียร์เยอะนะครับมารีวิวตัวละครกันหน่อยดีกว่านะครับโอ้โห อย่างจ้าบอะ โอ้โห ปรับกราฟิกสุดด้วยนะไม่รู้จะกระตุกหรือเปล่าแล้ววันนี้ก็เป็น ตาแรกของวันด้วยนะครับผมทุกคนก็เอาใจช่วยผมด้วยนะครับยาวยาวเพื่อนจะลงตรงนี้เลยเหรอเพื่อน
Yo yo เพื่อน
yeah
อะไร
อ่าตอนนี้มีคนหรือเปล่าแล้วผมก็อยากจะรู้ว่ามีคนหรือเปล่า yeah <laughs>
อย่ากดออกปะ เนี่ย
ทำไม
Oh no
เราแบบหนูว่าเรามาผิดที่หรือเปล่าหนูกดออกวะ
ready คุณอย่าเพิ่งกดออกได้ไหมแล้วผมก็แค่มีแค่คุณแล้วผมไม่อยากจะจดจ่อได้ไหมอ่ะ
แค่หนูพูดหนูยังพูดไม่รู้เรื่องเลยพี่พี่อย่ามาแล้ว ให้หนูฟังนะ
ที่คุณบอกว่าคุณพูดไม่รู้เรื่องเนี่ยแต่ผมอะอะไรวะคิดไม่ออกวะโทษทีครับ
หนูอุตส่าห์ตั้งใจฟังเอาใหม่หนูให้พูดใหม่
เอาละครับก่อนที่จะดูตัวละคร Snoop dogg นะครับตอนนี้เพื่อนของเราบวกกันแล้วครับผม
เอ้า
อะไรเนี่ย เพื่อนยิงผมทำไมเนี่ย
สองตัวอีกตัวนึงอีกตัวนึงอีกตัวนึงตรงหินตรงนู้น
Oh yeah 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 อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนอ่ะ
ไปมาชุบหนูมาชุบหนูหน่อย
อ๋ออ๋อเพื่อนไปชุบดิผมเป็นคนจะซุดอ่ะอ๋อ
เออ
อ๋อคุณใจร้ายเกินไปไหมอ๋อ หัวเริ่มตัน
อ๋อหนูเห็นมันเหลือมันเหลืออีกตัวหนึ่งนะตรงมันวิ่งขึ้นไปตรงหินน่ะข้างหน้าใช่ยัง
โอเค
หินนั้นน่ะ หินนั้นน่ะ
โอ้ยอยู่ตรงไหนที่
โอเค
ไหน
มา
หนูได้ข่าวว่า
ยิงคนมากระหน่ำแล้วเดี๋ยวนะ โอ้จะรีวิวตัว Snoop dogg โอ้โห โอ้โหโคตรสุดอะ มาอีกสักตัว <laughs> บอทมาอีกสักตัวดิโอเคป่ะเรามาดูตัว Snoop dogg กันหน่อยดีกว่านะครับผมทุกคนครับนี่ครับผม โอ้โหเราต้องอยู่ติดกำแพงเว้ยมันถึงจะเห็นชัด โอเคประมาณนี้ นี่ โอ้โห ทำเป็นเล่นไป นะ โคตรเฟี้ยวครับ Snoop dogg Snoop dogg ขอแบบนั่งบัลลังก์หน่อย เห็นเขาเอาเขาบอกว่าเป็นราชาของแรปเปอร์ นี่ โอ้โหเท่จัดๆนะฮะ
พี่เดอะแรปเปอร์หายไปแล้วเหรอ
Yo yo what's up yo man
อ่าอ่าอ่ายังอยู่ยัง อยู่
yeah let's get it
โอ้โหยังอยู่
โอ้โหอยู่ตรงนี้เลยครับอ๋อและตอนนี้แล้วผมก็อยากจะขับรถแล้วผมไม่อยากจะพูดอะไรตอนนี้เพราะผมไม่อยากสดโอเคอยากจะถามว่าคุณเป็นอะไรมากหรือเปล่าแต่ผมนี่แหละเป็นอะไรตอนนี้ก็อยากจะทำไมอ่ะอ๋อก็อยากจะบวกตอนนี้ก็เจอคนไปเอ้ยอยู่ไหนวะ โหสุดจัดอ่ะพี่
หลังโดนหลัง ในบ้านในบ้าน
Yeah yeah Let's get it bro.
เฮ้ยมีตัวโดดใหม่ในเมือง
ตรงไหน
มีตัวโดดใหม่ไปฆ่ามันไปเอา อาร์ พี จี มันเฮ้ย
เมื่อกี้มันจะไหนวะ
ไหนว่าตัวเกิดใหม่ตัวเกิดใหม่เดี๋ยวนะ
เจ็บนะ
อ๋อมันขับรถมาทุกคน
เฮ้ยใครชนกูวะ
<laughs>
อยู่ในบ้านแหละ
Yeah ขอเปลี่ยนปืนแล้ว ไหนครับไหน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 
ตรงสลิงอ่ะตรงสลิงอ่ะ
ผมไปเซิร์งเองเดี๋ยวผมไปเซิร์งเอง Snoop dogg ผู้ไร้พ่ายครับ Yeah Snoop dogg baby ข้างล่างครับผมข้างล่างเลย โอ้ย โอ้ยโอ้โห Snoop dogg เอ้า <laughs> What the fuck โอ้พี่วิทย์เชี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่วิทย์พี่วิทย์ปล่อยผมหน่อยดิทำคลิปอยู่พี่ ปล่อยหน่อยปล่อยหน่อยโอ้โหพี่วิทย์
โอเคพี่มาเก็บเลยพี่
เก็บเกือบอะไรอะ
ไม่ใช่ผมนะนั้น
โอ้โหพออย่างเงี้ยพอเลยเหตุการณ์นี้ก็คือผมโดนลูกแคนตัวเองยิงครับส่วนคนนี้ก็คือพี่วิทย์ที่ทุกคนคุ้นหน้าคุ้นตากันดีอยู่แล้วเขากะจะมาเจรจากับผมแต่ผมลืมเปิดไมค์ออครับมาเจอกันเฉยเลยไหนๆก็ไปเล่นกับตี้ผมเลยแล้วกันนะครับแล้วมีอะไรน่าสนุกให้ทุกคนดูด้วยนะครับ Smoke weed every day เอ้ยโยเอ้ยโย
กะจะเจรจาเจอกัน
วง
ผมเห็น Snoop dogg ผมจะวิ่งไปคุยอ่ะพี่ผมจะวิ่งไปคุยเพื่อนพี่ยิงผมเกือบ
ไอโย โอ้โหเมื่อกี้กำลังเอโยเอโยอยู่เลยอะป๊บดับคาที่
กะจะเจรจากะจะเจรจาซะหน่อย
ผมเห็น ผมจะวิ่งไปคุยสักหน่อยเมื่อกี้
มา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  Snoop dogg กับตี้ผมดีกว่ามามามาเมื่อกี้ผมไม่ได้เปิดไมค์ออพี่
อาร์มเขาอยู่คนละฝั่งกับผมไงพี่เมื่อกี้กะวิ่ง
กำลัง Snoop dogg เอ Snoop dogg เอป๊บโอ้พี่วีสอย
จะไปคุยกับพี่เบส อ่ะผม
จบเลย มาดูชื่อสะดุ้งเลยอะ
ผมเปิดไมค์ ผมเปิดไมค์ออไปเลยอ่ะพี่เบสไม่สนใจเลยว่าทำไมไม่สนใจวะหันมายิง
ผมปิดเนี่ยผมไม่ได้เปิดอะลืมผมไม่ได้เซตอะพี่
เขาหาปืนด้วยพี่
อ้าว
ปืนผมก็ไม่ได้เซตผมเอาแค่ตัวละครในรอบเนี้ย
ผมชอบ
จัดไปจัดไปครับคุณผู้ชม
เขาตีมไงอะ เขาตีมเขาตีมเออ
เนี่ยเนี่ยคน
สนุกดอก
Snoop dogg มันต้อง yeah
นี่
let's get it bro let's get it ไป <laughs> วนลูปเดิมปะวะ ไม่เอานะพี่
เฮ้ยพี่เรดาร์มีเรดาร์มีไปจากฮาร์เบอร์
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยพี่นี่
Yo double G bro double G bro bro bro
ไง yeah yeah come on bro
ว้าว
bro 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 bro
บอดไปก่อนหนึ่งตัว
bro double G double G bro double G bro
G W G bro
ข้างหลังมีอีกหนึ่ง
G G G ไหนวะพี่ Yo
นู่นเลยพี่
Yo G G
Yo man yo yo hey
yeah come on bro ผมเปิดไมค์ออดีกว่า
เรียบร้อยพี่เบสขวางนินจา
Yeah G G
ขวางไปทีที่สอง
hey hey
G
hey
G come on man
oh
อ่ะ
ร้อยพี่เบสขวางนินจานินจา
Yeah G
ขวางไปทีที่สองขวางไปทีที่สอง
G bro G เจ็บว่ะพี่เจ็บว่ะ G
เอาไว้
โอเค let's go man
ก็มาดิครับ
หน่วยรบแรปเปอร์ เอ เอฟ จี ผมจะบอกเลยว่าพี่ใครมีเยอะบ้างอะ
เย้ ไม่มีเหมือนกันพี่
อีกเจ็ดสิบเอ็ดนัดพี่
โอ้โห พอๆกันเลยพี่ป่ะ
มีอยู่สามสิบเอ็ดนัดในแม็กหมดแล้วหมดแล้ว
เฮ้ยผมได้ยินเสียงฟาร์มอ่ะพี่ชัดเลย G G skirt
ไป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 
มาพี่ไป skirt กันดีกว่าวะ
ลุ้นเลยต้องไปหมุนแผ่นโชว์หน่อยแล้วดีเจเนี่ยไปไปไป
เอ้ย G G oh shit man
อ้าว
เย้ motherfucker
oh shit
อ้าว
oh shit oh my god man
motherfucker motherfucker
what the fuck <laughs> oh shit man อะไรวะน่ะพี่ ข้างหลังวะ ไม่มีใช่ปะ
เฮ้ย
G G
เดี๋ยวละ motherfucker โอ้
สนเจน
อ่า
มัน
จัดอะ
ไม่กัน
จริงๆเลยว่ะ
โอ้ G G
เฮ้ย motherfucker
G man G
motherfucker
G
motherfucker
<laughs> Hello guys G Snoop Dogg ไปพี่ตามมัน G G G โอ้ยรถมาอีกทางพี่ โอ้โหพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยพี่พี่ เอาเลยพี่
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวผมเอาโล่ตั้ง G G
เดี๋ยว
G ไอ้ G หมดตี ให้ G G
พลังจี น้องไม่รู้เหรอ
G
เลย เกลี้ยงเลย
หมดตีเลยวะ Double G
อืมเออ
โอ้โห มาว่ะ Snoop Dogg ของจริง
ดับเบิลจี
พี่คลิก
ว่ะรอบเนี้ย
motherfucker
เลยไปเลยไปเลยไปเลย
อุ้ยโอ้โห ฮอลลีเจนของจริง
อ๋อ พี่ปานินจาใส่มันใช่ปะ ทูเปอร์เซ็นต์ G G
กระจายความเสี่ยงกระจายความเสี่ยง
เฮ้ยพี่เดี๋ยวเดี๋ยวซ้ายมือซ้ายมือหลุดเอา
อ๋อ กันบานาน่าจีจี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตายอีกแล้ว
เฮ้ย double G double G เฮ้ย
จี
เฮ้ย double
โอ้ย
G man
จีแม็กจี เฮ้ยใครอ่ะ
G man เฮ้ย man เฮ้ย man ฟ้าไปดิ
จี เดี๋ยว
man
พี่สำเนียงสำเนียงแรปอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย นี่แหละพี่ สำเนียงแบบ
บอดหรือคนวะพี่บอดหมดเลยนี่
เฮ้ยเฮ้ย
จี จีแม่โอ้ยังมีอีกเหรอ
เย้ เย้ เย้
โอ้ดิจ้าไปแล้วจีจี
Yeah yeah yeah
ไม่ทันเลยวะโห Oh
yeah
I'm smoke โอจี
yeah
I'm slowly bro
yeah double G bro yeah
yeah so clean day sweet แถวไหนวะนี่นี่พี่
เจอโคตรเยอะ
ได้ได้เซิร์งโอ้ย Snoop dogg เซิร์งว่ะ
เฮ้ย ต้องแรปดิพี่ต้อง
มาวันนี้ Snoop dogg เซิร์งฮะ จีจี
ต้องแรปพี่ต้องแรป yeah yeah
นี่มันไอ้รถคันนี้เลยนี่ว่า
เออว่ะพี่
yeah man
อ๋อมันตายไปแล้วพี่
อ้าว yeah man
มันโดนใครยิงอะพี่
man
โอ้แมน แมน ไม่เหลือแล้วว่ะแมน โอ้ยพี่พี่โอ้โหฮอเต็มเลยมันจะมาโหลดเอาพี่ฮออะฮอเบกเอาอะ
เสิงมันต้องเสิงพี่เสิงเราต้องไปเสิง
มัน เอามัน แล้วเอามันสองลำเลยสองลำเลย
จี จี
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
เอามัน
ขึ้นลูกเออ
มาจีจี
เอามันพี่ต้องเอามัน
โอ้ฮอทูลัมจี ที่ไหนวะ
ลงแล้วพี่ลงแล้ว
เอาพี่
มันลงแล้วว่ะพี่ทันปะวะรถก็อะไรวะเนี่ย
พี่ผมเนี่ยนะผมนะ
อุ้ยลงพี่ เฉยขึ้นไม่ได้
เฮ้ย ผมก็เล่น ผมก็เล่น
โอ้ยจีจีบรจีเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะตายโอ้ยเชี่ยละโอ้ย
จี้จี้จี้
อุ้ยพี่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 เอาไม่ได้พี่โอ้
Look at that G bro bro hey bro
พลาดจัดเลยเมื่อ กี้
hey hey motherfucking bro
จีจี
hey motherfucking bro
เย้
bro bro
โหอย่างมันวะ
<laughs>
Snoop dogg เสือเจิ้นจัดนะวันเนี้ย
yeah yeah
โอ้ Snoop dogg มาเจอคลิปนี้นี่บอกให้เลยว่า report ฮะเออนั่นน่ะพี่นะ
นี่นี่มันวิถีโอซากุ
เฮ้ย it's true
นี่แหละโอซาคุ
yeah
เออ yeah man
องศาคูเลยอ่ะเนี่ย
yeah <laughs>
เละเป็นขี้
ต้องไปตะจิบหายนะผมผมดันมาตัว
แต่มึงต้องเกิดอะไรนี่
เรืออาม
เรียกเป็นสำเนียงอินเดียเลยพี่
อ่า motherfucking shit man
เช็ด
motherfucking shit
เดี๋ยวพี่หากระท่อมมันนี่นี่ตามมาหาผมเลยดิพี่มาหาผมหน่อย
Woo
นี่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 
โอเคพี่โอเค
Hey guy hey guy
พี่หลังรถถัง
coming coming
หลังรถถัง
Hey guy coming coming <laughs> Hey coming guys Hey
Let's let's go let's go let's go
hey let's go let's go hey
let's go
G O G let's go baby G G
hmm. You know you know what I'm saying
G Come in, come in.
Yeah, you know what I'm saying?
Hey, hey, smoke weed, smoke weed, baby.
You know what I'm saying?
Right. Down, down, down.
Yeah? You know what I'm saying?
Down slow.
Yeah.
Yeah.
Yeah, you know what I'm saying?
Yeah, come in, come in, man. My house, my house. G.
Yeah.
Okay. O G, O G, O G.
Yeah. ปูนปูน Yeah.
Go, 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 go.
Yeah, you know what I'm saying?
G.
Yeah.
G.
Yeah.
G.
Saying?
ไปก่อน
Yeah, you know what I'm saying?
หนีแม่ข้าบอด
Uh,
G G O G bro O G เมื่อกี้ยิงอะไรวะเนี่ย
You know what I'm saying? You know what I'm saying?
เมาควัน G G O G baby โอ
โอ้ย้บอกขวัญ
ย
You know what I'm saying? อืม
O G
You know what I'm saying?
O G พอพอเดี๋ยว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 โดน report ยับอะโอเค let's go โอ้เลยได้บอทเหรอวะเนี่ย
เดี๋ยวแต่บอดแล้วมั้งพี่
โอ้ Snoop dogg โอ้ไม่มันเลย
ถ้าเรายิงหมดไปแล้ว
มันก็ไอตอนโดนพี่วิทย์ยิงเมื่อกี้แหละ จบเลยอ่ะ
อุตส่าห์เป็นแฟนคลับ Snoop dogg ไปจะคุยด้วยเขาดันไม่คุยซะงั้นเขาแจกลูกปืนกลับมา
เออ
ตะกั่วทองเหลือง
บอทแน่
เฮ้ย bro bro เย้
ยี่
<laughs> Yeah man เฮ้ย motherfucking bro
บริ fucking bro หลบหยาบร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ โอ้ไม่เหลือแล้วว่ะพี่บอทหมดเลยอ่ะ ขอขอกล้วยตบเหมือนเดิมได้ปะ
บอด อะไรพี่
เดี๋ยวผมไปหาระเบิดควันก่อน
เดี๋ยววิ่งหาดีกว่า
เอ้ยหาระเบิดควันเดินให้บอท smoke weed ด้วยกันไว้พี่
เรามีพี่ผม
โอเคพี่
ผมมีสามลูก
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวพี่ปล่อยของ smoke weed ให้กับบอทหน่อยนะพี่ เอ้ย
เอ้ยอย่าเอ้ยอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงหน้าผมพี่หน้าผม
เออนี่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 เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วนี่นี่นี่
หน้าพี่เป็นเลย เอ้ยเอ้ย smoke weed bro smoke weed smoke weed bro
Hey guys, hey hey where you from?
เฮ้ยเย้
Hey man, hey, come in, come in.
เย้เย้เย้ เฮ้ย
Hey
เย้เย้
smoke weed baby, smoke weed baby อยู่ไหนวะพี่
เฮ้ย
ผมเห็น
เฮ้ยเฮ้ยที่ไหนวะ
ผมไม่เห็นมาแล้วเนี่ย Hey guys, hey you, hey, slow, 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 slow.
เฮ้ยพี่ผมจะ ตายวง
Oh shit, oh my
Yeah man yeah
god, man.
yeah
G G
yeah yeah
G yeah,
<laughs>
party time, bro.
yeah man
G G
yeah
G
yeah
G อะไรวะ
yeah
บอทไม่เล่นด้วยวะโอ้
yeah
บอทไม่ดึงเหรอบอทบอทไม่ดึงเหรอบอท
no G yeah yeah
yeah yeah
yeah
เดี๋ยวนะ
yeah จะตายแล้ว yeah
มีอะไรเล่นวะบอทดูดู
yeah จะตายแล้ว
นี่บอทบอทนี่มันจะลอยได้ไหมเพื่อน
นี่นี่เอาหัวกะโหลกไปเอา
Yeah, oh,
เฮ้ย
so
อุ้ยอุ้ยเจ็บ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 
มาเด้มาเด้มาเด้น้อง เฮ้ยแสบตาแสบตา
G มาพี่ ผมขอนะผมขอแบบนี้เลยแล้วกัน
แสบตาแสบตาพ่อหนุ่ม ไปนอนทับมัน
G <laughs> เรียบร้อย โอ้ย Snoop dogg baby โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผมใครที่ชอบในส่วนของ Snoop dogg นะครับผมก็อย่าลืมไปสุ่มกันได้นะครับสำหรับ Lucky Draw นี้นะครับผมใครที่พลาดไปแล้วก็พลาดไปเลยนะครับผมเสียใจด้วยนะครับแล้วบอกตามตรงเลยนะครับว่าไม่มีกลับมาให้ทุกคนมากดอีกแล้วเปอร์เซ็นต์สูงมากๆนะครับอย่าพลาดกันจริงๆนะทุกคนสำหรับตัว Snoop dogg นะครับเอาล่ะและอีกหนึ่งเรื่องที่ผมจะฝากทุกคนในวันนี้นะครับก็คือเรื่องของการแข่งขันนะครับไปเก็บโทเค็นนะครับผมก็อย่าลืมนะลิงก์เนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะไว้ใต้ description คลิปของผมนะครับอย่าลืมเข้าไปกันนะครับผมทุกคนใครที่ไม่เข้าใจเนี่ยก็สามารถไปรับชมคลิปเก่าของผมได้ที่ผมอธิบายไว้ให้นะครับเอาล่ะสำหรับใครชอบการทำคลิปสไตล์แบบนี้นะครับผมของผมที่มันหลุดหลุดฉีกๆหน่อยเนี่ยอย่าลืมกดไลค์ให้ผมเยอะๆนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผมจะได้มีกำลังใจแล้วก็ alert ในการทำคลิปแบบนี้ตลอดไปนะครับผมทุกคนไว้เจอกันใน อี พี หน้านะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ จี จี.